พอไม่ไหวทำไงดี สวัสดีค่ะ นุช Estate Corner วันนี้ได้มี ห้า เทคนิคในการช่วยผ่อนคอนโด หนึ่ง คุณต้องลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในชีวิตประจำวันของคุณออกไป เช่น กาแฟที่คุณดื่มแก้วละ ห้าสิบ บาท เดือนหนึ่ง สามสิบ วัน ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้ว สอง หารายได้เสริม ทำในสิ่งที่คุณชอบ หรือคุณรักสัตว์ คุณชอบอาบน้ำสัตว์ คุณก็รับอาบน้ำให้สุนัขได้ หักบัญชีอัตโนมัติ คุณจะได้ไม่เผลอเอาเงินไปใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น สี่ รีไฟแนนซ์ ทุกๆสามปีเรารีไฟแนนซ์ได้นะคะ จะได้ลดอัตราดอกเบี้ยลงไป สุดท้าย ห้า ถ้าไม่ไหวจริงๆ ตึงจริงๆ ก็ติดต่อธนาคารได้นะคะ บอกธนาคารไปเลยค่ะว่าเรามีปัญหาการเงิน ขอลดชำระ ทั้งดอกแล้วก็ต้น ลองทำดูนะคะ